สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมมานาสตอรี่อีกเช่นเคยครับ วันนี้เรา มาเจอกันนะครับใน อี พี ที่สามนะครับ เพราะว่าวันนี้มาอยู่ที่บ้านพี่ประยุทธ์นะฮะสัมภาษณ์ไปเทปแรก อี พี ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ สัมภาษณ์ไป อี พี ที่สองแล้วนะครับ กับพี่ประยุทธ์แล้วก็ อี พี ที่สามนะครับ ครับพี่ประยุทธ์ครับ เมื่อคืนเนี่ยเสียดายเสียดายนะครับ เมื่อคืนที่ผมก็ โอ้นะไม่ไหวจริงๆนะฮะเพราะว่าไปติดฝนอยู่ที่ วัดคลองเจ้านะครับบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรานะครับ ยันหว่างเลย แล้วก็
อืม
น่าเสียดายตั้งใจ อยากจะไป ชมคอนเสิร์ตของน้องไปถ่ายทอดสดที่นั่นนะครับ แต่ว่าก็ด้วยที่ว่า เราติดฝนแล้วก็ ไม่หลับได้นอนนะครับ เมื่อคืนเป็นไงบ้างชมคอนเสิร์ตน้องที่อำเภอบ่อพลอยฮะ
อืม เมื่อคืนก็ ได้ <coughs> เข้าไปติดตาม <coughs> ของช่องของช่องช่องเอหมูก็นะพูดกันตรงๆกันนะเพราะว่า
อื ม
<coughs> ก็ครับ หวัดก็ลงคอเหมือนกัน
<laughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ
ใช่ฝนมันตก
เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดนะฮะอืม
ก็ก็ได้เข้าไปดูนะก็ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้สัญญาณเน็ตค่อนข้างยังไม่ค่อยดีเพราะว่าตรงตรงนั้นมันเป็นมันเป็นเขาล้อมรอบแล้ว
ฮะ อ๋อ อื ม
ไอ้ เสาสัญญาณของของมือถือไม่มี
อืมครับ
ก็มีการหมุนบ้างสะดุดสะดุดเยอะอยู่เหมือนกันนะเมื่อวานเนี่ยแต่ก็
ครับผม
แต่ก็โอเคนะเป็นไปได้ไปได้ด้วยดี
ครับผม
คือน้องก็สนุกนะครับร้องเพลงก็เป็นไปตาม
อืม
step นะครับสิบสิบสองเพลงนะตาม
ครับ
ตามโปรแกรมที่เขาวางไว้คือสิบสองเพลงร้อง
สิบสองเพลง
ใช่สนุกมากเมื่อวานนี้ก็
ครับ
คน โตไปแม่นะ แฟนเพลงแฟนคลับมาให้กำลังใจค่อนข้างเยอะ
อืมหน้าเวทีนะ
แน่น ใช่แน่นเลยครับแน่น
พี่น้องชาวอำเภอบ่อพลอยมากันเต็มเลย
แน่นครับถ้าทางโซเชียลก็
อืม
เห็นน้องข้าวถามแต่ละคนนะ
ครับ
ว่าช่องนั้นเท่าไหร่ช่องนี้เท่าไหร่ หมูเยอะมาก
ครับทั่วโลก
เมื่อวานนี้เยอะมากโดยเฉพาะที่หมูนี่ปาเข้าไปริมๆสามหมื่น
อืมใช่ช่องนี้เป็นช่องที่กำลังมาแรงเลยนะเป็นช่องที่คู่กับน้องต้นข้าวเลย
ใช่ใช่คู่บารมีเลยนะเมื่อวานเนี่ย
ฮะ เป็นคู่บารมีน้องต้นข้าวเลยน้องเฮียอ่าช่องเฮียหมูเนี่ยนะฮะ
เราเฮหมูใช่ก็เป็นช่องใหญ่แล้วยอมรับว่าเขามีทุนทุนทรัพย์ดี
ครับ อ
เขามีเขามีต้นทุนที่ดีนะตรงนั้น
ื ม ครับผม
ก็ ก็ถ่ายกันก็สนุกสนานนะ พ่อแม่จะขอเพลงอะไรก็ได้หมด
อ๋อ
ได้หมดเลยนะมัน ก็ถ้าถ้าอันไหนที่มันเขาไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมซาวด์ดนตรีมา
ครับ ครับผม
น้องก็จะร้องสด ท่อนสองท่อนอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ
แต่ที่มันมันมันเป็นไฮไลท์หรือพีคเลยคือเมื่อคืนเนี่ยเป็นครั้งครั้งแรกที่ เอ่อน้องร้องเพลงคุณลำไย
โอ้ครับมีคนขอเข้ามาเยอะเยอะมากเลยเพลงนี้เพราะว่าในคอมเมนต์ใต้คลิปผมอยากให้น้องร้องเพลงคุณลำไยอยากให้น้องร้องเพลงคุณลำไยโอ้เมื่อคืนได้จัดแล้วใช่ไหม
<laughs> เมื่อคืนจัดเลยเมื่อคืนคือน้องน้องจะร้องตาม
ฮะ
step เพลงมาก่อน step ที่ที่เขาวางไว้นะหนึ่งสองสามนะ
ฮะ
ร้องไปเลยนะจนน่าจะเป็นช่วงเอ่อ
อืม
ช่วงช่วงพัก step ปุ๊บเนี่ยช่วงนั้นปุ๊บเนี่ยน้องก็เลยบอกว่าอ้าวเดี๋ยวจะจัดให้ตามนี้คือน้องไปขออนุญาตครูนิวก่อนว่าเอ่อร้องได้ไหมเพลงนี้ครูนิวบอกโอเค
ครับผม อ๋อ
เออแล้วก็แต่ว่ายังไม่ร้อง เวลานั้นเลยนะตั้งเอ่อร้องเพลงตาม
ครับผม อื
step ที่เขาวางไว้ก่อน
ม
แล้วเสร็จแล้วก็มาร้องโอ้โหคนชอบมากเขาร้องได้อื้อหืออร่อยเหาะพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะ
ครับผม
อร่อยเหาะมากแล้วก็ดูเป็นไวรัลมาเนี่ย
อืม
เพลงนี้นะ
ครับผมเพลงนี้นะเป็นเมลอนแน่นอน
เป็นแน่นอน
อืมเพราะว่า คุณลำไยเนี่ยเพลงนี้
ลูกนกสุภาพร
กี่ปีแล้วครับที่ดัง
โอ้โหน่าจะสามสิบปีขึ้นมั้ง
<laughs> เออเงียบไปนะเพลงนี้ถ้าเออเงียบไปแต่ว่ามีคนขอมาเยอะ ในคลิปผมเนี่ยอืม
ลูกนกสุภาพรนะ เป็นคนเป็นคนมาร้อง
ก็เมื่อคืนร้องคุณลำไยจัดให้ เอฟ ซี แล้วใช่ไหม
การทำเสียงการทำเสียงเรียกชื่อบุคคลต่างๆนะมันมันจะมีเรียกสร้อยใช่ไหมเรียกชื่อคนคนนั้นคนนี้ทำไมไม่เรียกกันนะ
เออ ครับ
โอ้ทำเสียงทำอะไรโอ้คือมันลงตัวไปหมด
ครับผม
นะ มันต้องข้าวทำอะไรแล้วมันลงตัวไปหมด
อืม เอาเพลงต่อไป
ร้องได้ดีมาก
นะเพลงต่อไปเนี่ยถ้าใครอยากจะให้ร้องนะฮะเพลงอะไรก็สามารถ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์นะช่วงนี้ก็กังวลใจเรื่องลิขสิทธิ์พอสมควรนะเออแต่ถ้า
ใช่ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ก็ ถ้าแฟนขอมากๆก็สามารถที่จะซื้อได้นะ สามารถที่จะไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์เขาได้
อืม ครับถ้ามีคนชอบใช่ไหมถ้ามีคนชอบคนอะไร
จะมีคนชอบ
นะฮะ ก็น่าจะร้องได้นะครับลองคอมเมนต์เข้ามาใต้ช่องดู นะครับ
เพลงเอ่ออีกหลายๆเพลงของแม่ผึ้งเนี่ย
ครับผม
ที่ยังไม่ได้ร้องเนี่ยถ้าเกิด น้องเอามาร้องนี่นะ โอ้โหมันคงจะเป็นอะไรที่ ที่แปลกนะแล้วก็คนไม่เคยฟังอ่ะมันจะทำเหมือนกับป้ายยาให้แม่ๆอีกแล้วอย่างเมื่อคืนก็ร้องแพ้ท้องอีกคนขออีก
ครับผม อ๋อแหละแพ้ท้อง
โอ้โหแหละแพ้ท้องเนี่ย
เออ นะฮะเออแล้วจะมีคนก็ขอเข้ามาเยอะ
ถ้าร้องได้จบเพลงนะโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่เหลือเชื่อเป็นสมแล้วที่เป็นเด็กมหัศจรรย์ลิขสิทธิ์เนี่ย
ครับผม อืม ครับลิขสิทธิ์เนี่ยยังไงฮะแล้วถ้าเพลงมันร้องเนี่ยอ่าในฐานะเราเป็น
เมื่อวานนี้
เอฟ ซี เรามีความกังวลใจ
อย่างนี้เมื่อวานดูท่านหนึ่งนะเมื่อวานนี้ดูท่านหนึ่งอ่ะเขา
ครับ
เขาให้ความคิดเห็นอย่างนี้ว่าการนี้ลิขสิทธิ์คือการที่มีค่ายเพลงเวลาเข้าค่ายเพลงเนี่ยแต่มันก็จะมันก็จะตามมาด้วยลิขสิทธิ์ด้วยไง
อืม
เนี่ยอืมเขาบอกว่าถ้าเกิดมันเข้าตรงนี้ปุ๊บเนี่ย การเข้าไปเนี่ยมันก็ เหมือนกับเราถูก ถูกจำกัดลงไปแล้ว
ถ้าเข้าค่ายเพลง
เข้าค่ายเพลงแล้วก็ นักร้องในค่ายเพลงก็มีเยอะ ต้องแข่งขันกันเองข้างใน
อืม
ว่าทางข้างบนเนี่ย จะจ่ายเพลงให้ใครจะจะให้ให้ใครจะออกเพลงให้ใครก่อนมันเนี่ยมันก็มีการแข่งแข่งขันกันสูงภายใน
ครับ
เนี่ยตรงนี้มันก็ แล้วก็ลิขสิทธิ์เนี่ยอย่างที่บอกลิขสิทธิ์นี่ก็บางทีก็ลำบากอ่ะเพราะว่า มีหลายคนนะมีนักร้องหลายคนเลยที่ณปัจจุบันเนี่ยคืออาจจะชื่อเสียงอาจจะซาลงไปแล้ว แต่ไม่สามารถร้องเพลงตัวเองได้ ร้องได้แต่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์
อืม ครับแล้วอย่างน้องต้นข้าวเอาเพลง ที่เอามาร้องตอนเนี้ย
จ่ายลิขสิทธิ์ครับรู้สึกว่าจะจ่ายกันเป็นเดือน
ต้องจ่าย อ๋อ
จ่ายลิขสิทธิ์
แต่ถ้าเพลงไหนจ่ายไม่ได้จ่ายก็อาจจะ
ร้องไม่ได้อาจจะร้องอาจจะร้องได้ตามกฎหมายก็คืออาจจะท่อนสองท่อน
ร้องไม่ได้ เก้าคำ
ประมาณนี้ประมาณแถวๆนี้เนี่ยนะ
เก้าคำ
เขาก็อย่างที่ก็ร้องท่อนสองท่อนบางทีเขาก็อนุโลมนะเขาก็ไม่ได้แหมก็หืมต้องเก้าคำเป๊ะไม่ใช่
เอ่อ
เขาก็อนุโลม
<laughs> อ่ะ
เนี่ยแต่ว่าคือจะเอามาร้องในหากินไม่ได้แต่ถ้าร้องในเคหสถานบ้านเรือนเงี้ยร้องไม่เถอะเขาไม่ว่า
อืม
ไม่เป็นไม่เป็นไร
อ่ะ
ไม่ผิดกฎหมาย
ก็ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะแต่ว่าถ้าเขาค่ายเพลงก็อาจจะจำกัดลงเนาะการแข่งขันต่างๆแล้วก็ ถ้า อ่าการร้องเพลงถ้าเป็นเพลงที่ ไม่ได้ขออนุญาต นะ ลิขลิขสิทธิ์เนี่ยก็อาจจะ พอแม่พี่น้องมาขอเนี่ยนะครับอาจจะร้องไม่ได้
อาจจะร้องไม่ได้แต่บางทีไม่เข้าใจ
อาจจะร้องไม่ได้ อืม
บางทีพ่อแม่ไม่เข้าใจว่าขอเพลงนี้ทำไมถึงไม่ร้องให้แม่ ลิขสิทธิ์แรงครับโอ้โหมันมันปรับกันเป็นแสนนะ ปรับเป็น
อืม
ไม่ต้องคุยกันหลักหมื่นหลักพันเป็นแสน เพราะฉะนั้นมันมันลำบากก็ต้องเห็นใจ
อืม ครับ
ต้นข้าวนะว่าบางทีเราอาจจะร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้
ใช่ตรงนี้มันต้องเราต้องเข้าใจนิดนึง
มาทำไมขอเพลงนี้แล้วไม่ร้องให้สักที
อืม
<laughs> นะฮะ
มีคนแต่งเพลงสมองเพชรนะเนี่ยคนแต่งเพลงหัวดีๆนะโอ้โหแล้วแต่ง ป้อนเพลงให้น้องแล้วก็มี <coughs> ไม่ต้องค่ายใหญ่แล้วมาเป็นค่ายเมืองกาญนี่เราทำเป็นมีสตูทั้งหน่อยทำมันทั้งหน่อยนะโอ้โหต้นข้าวเรคคอร์ดแล้วหืมไปไง
<laughs> อนาคตมีเออมีค่ายเพลงเป็นของตัวเอง
โอ้โหไปไงนะ เออของตัวเองมันจบไปไม่จำเป็นหรอกค่ายค่ายใหญ่ค่ายเล็กผมผมผมมองว่าไม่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 เกี่ยว
ครับ
คุณภาพของนักร้องมากกว่า อย่างตอนนี้
อืม
ต้นข้าวดังด้วยอะไรก็ดังด้วยตัวของเขาเอง
ครับ
ด้วยดังด้วยความสามารถของเขาเองล้วนๆนิสัยใจคอความน่ารักของเขาเองเป็นองค์ประกอบทำให้เขาดังกระฉูดขึ้นมา
อืม ครับ
คนอายุแปดเก้าสิบเจ็ดแปดเก้าสิบ ไม่เคยฟังเพลงลูกทุ่ง
ครับ
โน้ตแต้อุดมไม่เคยฟังเพลงลูกทุ่งไม่ได้ฟังเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วแต่หันมาฟังเพลงลูกทุ่ง
อืม
แล้วเจาะจงที่เป็นต้นข้าว
อืม ครับ
เนี่ยนะมันถึงบอกว่าเขา เขามีชื่อเสียงเขาประสบความสำเร็จด้วยตัวของเขาเองด้วยองค์ประกอบในตัวของเขาเองล้วน
อืม
ๆล้วนๆส่วนประกอบอื่นเช่นได้มีจังหวะเข้ามาใน ดวลเพลงชิงทุนนั่นคือจังหวะของชีวิต
ครับ
คือจังหวะของโอกาสที่ฟ้าประทานมา
อื
เส้นทางเนี้ยเขา
ม
ขีดมาให้แล้ว
ครับ
เส้นทางของการเป็นราชินีลูกทุ่งคนที่สามเขาขีดมาให้แล้ว
ครับ
เพียงแต่รอเวลาบ่มชั่วโมงบิน
ครับผม
ชั่วโมงบินน้องมีตั้งแต่อายุสิบสอง สิบสาม
อืม
พอถึงสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ก็เบิก ถึงตรงนู้นยาวตรงนู้นโอ้โหมันจะขนาดไหน
อืม
แข่งเรือแข่งพายแข่งได้
ครับ
แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้
ครับ
ไม่มีทางเด็ดขาด
อืม
แล้วก็นักร้องต่างๆที่กำลังที่กำลังที่จะเอ่อพวก ร้องทำ YouTube ต่างๆเพื่อพยายามที่จะ ดันตัวเอง
ครับ
ร้องใน YouTube ให้ให้คนให้คนใน TikTok บ้างให้คนได้ได้ได้เห็น ได้ได้ยิน
ครับ
ไม่ได้ครับ
อืม
ก็ทำไม่ได้อย่างน้อง พยายามเอาเพลง ที่น้องร้องไปแล้วที่ที่เป็นไวรัลก็เอามาร้อง
ครับ
ไม่ได้คิดว่าจะไปร้องเพลงอื่นบ้างคือต้นข้าวร้องเพลงอะไรกูจะเอาเพลงนั้นมาร้องบ้าง เพื่อจะดัง
ครับ <chuckles>
แต่มัน น้ำเสียงไม่ได้เสน่ห์ในเสียงไม่ได้ผมอยากจะพูดใช้คำว่า เสน่ห์ในน้ำเสียงไม่ได้เหมือนอย่าง เหมือนอย่างใครอ่ะ ที่ร้องโบลักสีดำอ่ะ
อืม ครับ อะ เราไม่กล่าวถึงแล้วกัน ใครก็ก็คนนั้นแหละ <chuckles> เพราะมีร้องหลายคน
อ่านั่นแหละ นั่นนะนักร้องดังคน เออนักร้องดังคนนี้นะเป็นระดับดังคนนี้เขายังบอกว่าหนูเนี่ยมีเสียงพิเศษอยู่ในตัว
อืม ครับ
เขาเป็นระดับปรมาจารย์แล้วนะ
อื
คนที่ร้องเพลง
ม
<coughs> โบลักสีดำเนี่ย
ครับผม
เขายังบอกว่าหนูเนี่ย มีเสียงแปลกๆมีเสียงพิเศษเสียงแปลกๆอยู่ใน อยู่ในตัว
ก็ถือว่าต้นข้าวเนี่ยนะครับ ก็ทำให้คนรุ่นอายุ แปดสิบเก้าสิบ แล้วก็ลงมาที่ สามสิบสี่สิบแล้วก็
เนี่ยแล้วค่อยลดลงมา ไม่ใช่ไม่ไม่ลดแต่อายุนะแต่ว่าหมายว่าคนกลุ่มพวกนี้มันจะเพิ่มขึ้น
ครับ คือหันมาฟังเพลงลูกทุ่ง
ถูกต้องหันมาความเพลงฟังเพลงลูกทุ่งมากขึ้น
คือ เอ่อ กลุ่มวัยรุ่นต่างๆ นะที่อายุไม่มากนะครับ อายุ ยี่สิบสามสิบ เนี่ย เริ่มมาฟังเพลงลูกทุ่ง
ใช่เริ่มมาเริ่มมามาทำ TikTok ด้วยเพลงของต้นข้าวแล้ว
อา <laughs> อา
นั่นแสดงว่าสนใจแล้วใช่ไหม อ่าคนอายุน้อยๆเนี่ยอายุสักบางทีวัยรุ่นเลยเนี่ยบางทียังยังร้องเพลงของต้นข้าวเลย
อืม ครับ
ต้นข้าวเนี่ยมีลักษณะพิเศษอีกอันหนึ่งก็คือ
อา
เพลงเร็วก็ร้องดี
ครับผม
เข้าถึงอารมณ์แล้วก็ร้องดีเลยล่ะ เพลงช้านี่โคตรดี
อืม
เนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาบอกว่าอย่างนี้มันเป็นมันเป็นอะไรที่พิเศษอยู่ในตัว
ครับ
ซึ่งมันมันเรียนกันไม่ได้มันเรียนกันไม่ได้
ครับ
ก็อย่างที่บอกมันเป็นความพิเศษที่ฟ้าเขาขีดมาให้แล้ว
อื
ว่าต้นข้าวต้องเดินแบบนี้แบบนี้
ม ครับ
ว่า เด็กอายุสิบสามอย่างที่พี่บอกที่เคยคุยกันน่ะเขารับผิดชอบสูง นะเรื่องการเรียนเรื่องอะไรต่างๆงานอะไรพวกนี้เขา
อืม อืม
เป็นเด็กที่ต้องแบกภาระไว้สูงอ่ะพอเราเขาได้รีแลกซ์ นี่เป็นการที่เพื่อออกมาเล่นนี่คือการรีแลกซ์ของเขานะ
อื
เขาเขาได้ให้เขารีแลกซ์มากบางทีบางคนไปแซะอย่างเมื่อเช้าไปอ่านคอมเมนต์มียายป้าคนหนึ่งไปแซะ
ม อืมมีคนไปแซะด้วยเหรอ
ไปแซะบอกว่า มันไม่ควรนะไม่ควรจริงๆแล้วไม่ควรทำอย่างนี้
อ๋อ
ไม่ควรไปแซะเพราะว่าเป็นการที่เราต้องนึกเออเราต้องนึกว่า
ฮะ
<coughs> เด็กอายุประมาณนี้
ครับ
เขาก็ต้องเหมือนก็ต้องเล่นมั่งอ่ะแล้วในตลอดชีวิตของเขาตอนเด็กอ่ะ เขาไม่มีเขาไม่เคยเล่นแบบนี้ไงเขามีแต่อยู่
อ๋อ
มีแต่ว่าเอ่อ ร้องเพลงไปเรียนแล้วก็มา ช่วย ประหยัดอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเขาก็ต้องรีแลกซ์อ่ะ
ครับ อืม
ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเราก็มองอีกมุมคือ น้องติดดิน
ครับ
น้องใส่ซื่อบริสุทธิ์ไม่ลืมตัว
ครับผม
แล้วก็เข้าถึงพอลงมาจากเวทีปุ๊บเหมือนกับ ประชาชนทั่วไปเหมือนกับเด็กทั่วไปคือเล่นเหมือนกับเด็กทั่วไปเลย ไม่มีการถือตัวว่าโอ้โหฉันเป็นนักร้องมีชื่อเสียงแล้ว
อื
เป็น
ม
เป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วแต่ต้องไม่ได้
อืม
เปล่าเลยนี่เหมือนเด็กคนหนึ่งเลยธรรมดาคนหนึ่งเลย คนมาขอถ่ายรูปก็ยินดีถ่ายรูปด้วยในขณะที่กำลังวิ่งเล่นนะคนมาขอก็ถ่ายก็ถ่ายก็
ครับ อืม
เนี่ยคือ คนที่เป็นยอดคนต้องต้องต้องแบบนี้
ทำตัวติดดิน
นี่เนี่ยนี่คือคุณสมบัติและคุณลักษณะของ
คือเสมอต้นเสมอปลาย
คน ยอดคนต้องเป็นลักษณะ
อืม ครับ
แล้วก็มี ที่คุยไว้คือมีโน้ตแต้วอุดมปานิช
ครับเขาว่ายังไงฮะ
ก็ เขาก็เขาบอกเขาไม่เคยฟังเพลงลูกทุ่งนะ
อื
เขาไม่เคยติดตามไม่เคยสนใจเพลงลูกทุ่งแต่
ม
ตอนเนี้ย <laughs> เราติดต้นข้าวแจเลย
เอาเขาชมผ่านไลฟ์สดด้วยเหรอฮะ
แต่จมผ่านไลฟ์สดเลยติดต้นข้าวแจเลย
อ๋อโน้ตโน้ต โน้ตอุดมมีนะ
ใช่โน้ตจมูกโตอ่ะ <laughs> แล้วก็เป็นไวรัลไปทั่วโซเชียลตอนนี้ว่าชอบต้นข้าวเสียงถ้าเขาถ้าเด็กคนนี้อายุยี่สิบนี่จะโอ้โหมันจะ
อ๋อ อ๋อ
มันจะสุดยอดขนาดไหน
อืม
นี่ยี่สิบหรอคนนี้เขาสิบสามผมว่าประมาณสักสิบห้าสิบหกเนี่ย
ครับ
เสียงก็อยู่ตัวแล้ว เพราะว่าผู้หญิงมันโตเร็ว
ครับ
ผู้หญิงโตเร็ว
อืมก็ถือว่าบรรยากาศโดยรวม ค่อนข้างโอเคนะที่กาญจนบุรี
โอ้โหดีมากเลยนะไม่ใช่
นะฮะอำเภอบ่อพลอย
ดีมากเลย เขาเขา
อืม
ก็เสมอต้นเสมอปลายหมดนะตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เคยขึ้นเวทีร้องเพลงเป็นอาชีพครั้งแรกจนบัดนี้เขา ยังไงก็อย่างนั้นไม่มีไม่มีเปลี่ยนมีแต่ชั่วโมงบินจะสูงขึ้นเวลาอยู่บนเวที
ครับ
ชั่วโมงบินสูงสูงมากสูงขึ้นแล้วก็การพูดจาการแบ่งจังหวะจะโคนในการยืนบนเวทียืนเวลาให้มันครบเวลาที่ตัวเองเล่นในหนึ่งชั่วโมงรู้จักผ่อนรู้จัก
อืม อืม
ใครสอนเขา
ผมจำคำนี้ได้เลยครับพี่ประยุทธ์คำว่าองค์ลง จับไมค์แล้วองค์ลงเนี่ยคือคำพูดของพี่ประยุทธ์เนี่ยคือ
โอ้โห จริงจริงเลย
ต่างเลย ก็คือหมายว่าพอจับไมค์ปุ๊บรู้สึกว่าจะกลายเป็นศิลปินมืออาชีพไปแล้วก็ร้องเพลงแบบ entertain แบบหน้าเวทีแบบเต็มที่มาก
ใช่
แต่พอเราวางไมค์เนี่ย น้องเนี่ย
เป็นถอดเลยถอดออกเลยเหมือนอีกคนหนึ่งเลย
เป็นอีกคนหนึ่งเลยเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งเล่นตามภาษา
อืม
แล้วก็เออ
นี่คือยอดคนเขาบอกนี่นี่คือยอดคน
อ่า มีโอกาสไปปาโป่งก็ไปปาโป่งไปเล่นเหมือนกับเด็กทั่วไป
ผมดูเอ่อบางช่องเขาถ่ายเขาเขาถ่ายเจาะตอนที่ก่อนจะขึ้นเวทีนะ
อืม ครับ
เคยเคยเคยเห็นใช่ไหมเคยดูใช่ไหมก่อนถ่ายที่กำลังที่เอ่อ เอ่อที่เขากำลังเซต เซตไมค์กันอยู่นะแล้วก็จะขึ้นเวที พอน้องก็จับไมค์ปุ๊บเนี่ยมีอยู่อยู่ครั้งหนึ่งพอจับปุ๊บมันเปลี่ยนไปเลยมีความตั้งใจมีความสลัดความ เป็นเด็กทิ้งเลยมันเราก็จับก็จับไมค์ขึ้นมา
อืม
รู้เลยว่าเด็กคนนี้ปุ๊บ มันเป็นสัญชาตญาณ สัญชาตญาณเดิม
ครับ
ที่ติดตัวเด็กคนนี้มา
ครับ
พอจับไมค์ที่กำลังจะก้าวบันไดขึ้นไปบนเวทีกำลังก้าวบันไดขึ้นไปบนเวทีเนี่ย
อื
จับไมค์แล้วก็ร้องคือต้องร้องเกริ่นก่อนนำก่อนใช่ไหม
ม ครับ
นั่นรู้เลยถึงจะถึงจะพูดคำนี้ได้เต็มปากแล้วว่าองค์ลง
อื
เด็กคนนี้องค์ลงแน่นอน
ม ครับผม
ขึ้นไปแล้ว
คือเอน entertain หน้าหน้าเวทีแบบเต็มที่เลย
โอ้โห รู้จักวิธีพูดแล้วก็เข้า เอ่อ ชื่ออะไรนะ อะไรสักอะไรอาศักอะไรที่น้ำเพชรน่ะน้ำเพชรที่เป็นโฆษกของแม่ผึ้งมาสมัยแม่ผึ้งดังๆอ่ะ
อ๋อ อันนี้ที่วัดคลองเจ้า
เออวัดของเจ้าเห็นไหมนั่นเนี่ย
เออ ผม
เขาตีคู่กันได้แบบโอ้โห แบบ
ฮะ
ต่างกันเหมือนกับปู่กับปู่กับหลานนั่นน่ะ
ครับ
เขาเจ็ดสิบแล้ว
เออ วันนั้นเขาบอกว่าคำแรกที่เขาทักเขาบอก โอ้ เห็นหนูเนี่ย รู้ไหมว่า อ่า เขาเรียกตัวเองว่าพ่อนะพ่อ
อืม
พ่อคิดถึงอะไร พ่อคิดถึงแม่พุ่มพวง เหมือนแม่พุ่มพวงมากๆ เออ เขาพูดอย่างนั้นเลยนะ เนี่ยดูกริยาท่าทางการ อ่า entertain การพูดคุยหน้าเวทีเนี่ย เหมือนแม่พุ่มพวงมากๆ อุปนิสัยต่างๆ เท่าที่ดูเนี่ย คิดว่าเป็นแม่พุ่มพวง โอ้ เขาพูดเขาทักเขาทักบ่อยมากคำคำนี้
ใช่
ทักบ่อยมากนะฮะเพราะ
ถึงกัน ถึงขนาด เอาโทรศัพท์มือถือตัวเองมาถ่าย มาถ่ายน้อง
ใช่ ตอนที่อยู่ข้างเวทีหลังจากที่น้องโชว์เสร็จ อ่า
ใช่ตอนนั้นด้วยข้างบนข้างบนก็ด้วย
โอ
ข้างบนเว้ทีที่ขนาดร้องเพลงกันอ่ะเป็นรับอะไรเนี่ยเป็นรับพวงมาลัยก็ถ่าย ถ่ายไปไป
อืม
ก็แกอยู่กับพุ่มพวงมาไม่ต่ำกว่าเฉพาะที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะเป็นโฆษกคู่ใจนะ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปี
ยี่สิบปี
อยู่อยู่พุ่มพวงมานะเพราะฉะนั้นเขาถึงได้รู้ว่าพุ่มพวงทำยังไง
ครับ
คำแรกก็ถามว่าใครเป็นคนบอกหนูว่าจะต้อง ขึ้นเวทีมาจะต้องร้องเพลงนี้
ครับ
จำได้ไหมเขาพูดคำแรกมา เนี่ยเขาบอกว่าใครเป็นคนบอกหนูใครเป็นคน บอกให้หนูร้องเพลงนี้
ครับ
มันก็บอกว่า ไอ้ต้นข้าวเขาบอกว่า หนูหนูชอบเพลงนี้ หนูก็เลยใช้เพลงนี้ เนี่ยคือเขาเขาจะถามว่าทำไมมันตรงกัน
อืม
แล้วก็มีหลายๆอย่างอุปอุป กิริยา ต่างๆเนี่ย คือมันไม่เหมือน
ครับ
ไม่เหมือนพุ่มพวง
อืม
เราก็เลย
ครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยคือ วันนั้นวันที่โฆษกเขาสัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่า น้องเขาบอกว่าเขาเกิดไม่ทันในยุคของแม่พุ่มพวงนะแต่เขาจะดูผ่านซีดี
ผ่าน YouTube
ดูผ่าน YouTube ที่ว่าตอนที่แม่พวงแสดงคอนเสิร์ตมาก่อนเขาจะดูเขาจะฝึกเสียงร้อง
อืม
อ่าแม่พุ่มพวงร้องยังไงออกเสียงยังไงเขาจะพยายามเออ
อืม อืม
แล้วก็ นะฮะ
ฝึกมาตั้งแต่ห้าหกขวบมันคือมันมันยังไงมันก็ซึมเข้าเนื้อเสียงซึมเข้า ความรู้สึกเข้าไปในอารมณ์แล้วแหละโอ้โหฝึกขนาดพูดถึง
อืม เหมือนกันมาก
เอฟ ซี นี่ก็มันมีขบวนการที่ไม่ชอบไม่ชอบน้องนะแล้วก็เข้ามาแซะ นะเข้ามาแซะเข้ามาต่อว่าน้องเข้ามาคอมเมนต์ไม่ดีพวกนี้มันมี
เขามีเหรอฮะ
มันมีขบวนการที่ เหมือนน่าจะได้รับจ้างมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมันมีมันมีแล้วว่าคือมาในในทางลบเลยเนี่ย
อื ม ครับ
ก็ ก็ไม่ต้องไปโต้ตอบคนพวกนี้ก็แล้วแต่เขา
อันนี้เห็นจากที่เราเข้าไปชมผ่านสื่อช่องต่างๆนะ
มัน ใช่จะเห็นว่าคอมเมนต์ต่างๆบางทีเขาก็
อืม
เขาก็คอมเมนต์มาอย่างนั้นเราก็ เราก็เห็นฟังแล้วก็มันก็นะบางคนบอกไม่ชอบคนนี้ไม่ชอบน้องๆคนนี้คนนี้
อืม
เราไปเปรียบเทียบนี้ อย่างวันที่ น้องน้ำเปรี้ยวเนี่ยไปเปรียบเทียบน้องแอมนี่เออ
อืม
เออต้นข้าวร้องดีกว่าร้อง <coughs> ศิลปินเนี่ยมันก็อย่างที่บอกอะศิลปินเนี่ยกว่าจะเป็นศิลปินได้มันเป็นมันเป็นสมบัติของประเทศนะ
ครับ
มัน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 เราควรจะเราชอบทุกเราชอบหมดทุกคนนั่นแหละเพราะศิลปินให้ความสุขกับประชาชน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราไม่ชอบคนเนี้ยเราชอบเราก็เราไม่ถึงไม่ถึงกับเกลียดหรอกแต่เราก็ชอบน้อยหน่อย
อื
ถูกไหมเราเราร้องไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปเกลียดเขาหรอกนะแต่ว่าเราก็ชอบน้อยหน่อยชอบต้นข้าวเยอะหน่อยก็แล้วแต่คน
ม
ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งสิบคนยังปรุงไม่เหมือนกันเลย
ครับผม
กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยวงหนึ่งเนี่ยสิบคนเนี่ย
ครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวมาวางกันเลยสิบชามเนี่ยคนหนึ่งก็รสหนึ่งคนหนึ่งก็รสหนึ่ง ทำไมมึงไม่กินรสเดียวกันอ่ะ
ฮะ
เหมือนกันครับเราอย่าไปโอ้โหอย่าไปเปรียบเทียบว่าเฮ้ยเฮ้ยแกกินรสนี้ไม่อร่อยรสนี้กินได้ยังไงวะ
ผมกินรสเผ็ดครับ
ผมต้องกินนี่มันต้องรสนี้
อืม
รสนี้มันรสของมึง
นะฮะ
นี่นี่คือนะครับไอ้การเป็นการเปรียบเทียบนะว่าอย่าเอาต้นข้าวไปเปรียบเทียบว่าดีกับใครใครดีกว่า
อืม อืม
ชอบต้นข้าวก็ชอบเขาไป
ครับดูไป
ชอบนักร้องคนอื่นๆก็ชอบเขาไปไม่ใช่ว่าเขาร้องไม่ดีนะแต่เขาร้องไม่ดีเขาไม่ยืนหยัดมาขนาดนี้
อืม ครับ
นะเขาเขาไม่ค่ายใหญ่เขาคงจะไม่ปั้นหรอกแต่เขาทำไม่ดีเขาร้องไม่ดี
ครับ เราก็ได้ชอบในสิ่งของเรา เออ เราชอบต้นข้าวเราก็ดูต้นข้าวไป
ใช่
หรือเราบางทีเราอาจจะไปดูอย่างอื่นบ้าง
ใช่
แต่ว่าเออเวลาน้องขึ้นโชว์เราก็ดูเออแต่ ยังไงครับ คือเราไม่ควรตำหนิว่าคนนี้ดีกว่าคนนั้น คนนั้นดีกว่าคนนี้
เออ จะไปเทียบกันว่าศิลปินเนี่ยเป็นดีหมดครับศิลปินมันเป็นสมบัติของประเทศนะสมบัติของชาติ
เออ อืม ครับผม
มันเป็นเป็นมันเป็นอะไรที่ให้ความบันเทิงให้ความสุข กับเอ่อประชาชน กับคนทั้งประเทศแล้วก็เราก็ภูมิใจเขาเป็นคนไทย
ครับ
ศิลปินคนนี้เป็นคนไทยแล้วก็ โอ้โหมาให้ความสุขมาให้ความบันเทิงกับคนไทยก็โอเคแล้วล่ะ
ครับผม อ่ะ ก็ วันนี้ก็คุยกันเรื่องบรรยากาศงานที่อำเภอบ่อพลอย
เออ แล้วก็
การแสดงโชว์ของน้องเป็นอย่างไรนะ ก็นั่นแหละ คือเวลาอยู่บนเวทีก็เป็นศิลปินนักร้องมืออาชีพ แต่
ใช่
เวลาลงจากไมค์ก็เป็นเด็ก ผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่อาจจะไปเล่นปาโป่งบ้าง เล่นนู่นเล่นนี่บ้างนะครับ
สาวน้อยตกน้ำอย่างนี้
ตามภาษา อ๋อ
ดูดีใจใหญ่ปลาเขาโดนปุ้งเขาหล่นโดนน้ำโอ้โหดีใจ
เออ โอ้เออ
เด็กภาษาเด็กเด็กแท้
อืมเสียดายไม่ได้ไปถ่ายเมื่อคืนนะฮะเออ
ๆแล้วก็ไอ้ไอ้พุทราลูกใหญ่ๆลูกเขียวเนี่ยเขาจะเสียบไม้ขาย
ครับ อ๋อ
ลูกไม้จะมีประมาณสามถึงสี่ลูก
ถังถังลู่ใช่ไหมเออกำลังที่มันจะชื่อถังลู่ไหมฮะ ถัง
เขาเรียกอะไรมันเป็นพุทราลูกใหญ่ๆแล้วก็ใช้ไม้เสียบตรงกลางแล้วก็จะมีพริกเกลือจิ้ม
อ๋อ
โอ้โหกินง่อมงุ่มง่อมคือไม่ได้ห่วง
อ๋อ
<laughs> เมื่อสวยไม่สวยอะไรไม่ไม่กินงุ่มง่ำงุ่มง่ำเลย
อืม
นี่คือนี่คือ <laughs> ความบริสุทธิ์ของเด็ก
ครับ
คือเป็นเด็กคนหนึ่งเท่านั้นเองไม่ได้ไม่ได้ คิดว่าตัวเองซุปเปอร์สตาร์ไม่ได้คิดอย่างนั้น เดี๋ยวอย่าให้จับไม้นะ
อืม อืม ฮะ <laughs>
แต่จับไม้เป็นลงกงไหมนะ
ครับ เอาสุดท้ายนี้ครับพี่วิทย์อยากจะฝากอะไร ถึงน้องต้นข้าวอีกสักอีกสักครั้งไหมครับอันนี้ใน อี พี ที่สามนะครับในการร้องเพลงนะฮะหรือว่าในการ entertain หน้าเวทีหรือว่า ยังไงดีนะฝากอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
อยากฝากนะอยากจะฝากเลยก็คือ อยากให้ฝึกเพลงแพ้ท้องให้ครบเพลงให้จบเพลง
อ๋อเอาร้องไม่จบนะฮะ
นะอันนี้ ร้องประมาณสักครึ่งเพลงเอง
อืม
นะ ฟัง หมอทำขวัญที่เป็นผู้หญิงเนี่ยมีหลายช่องที่เขามีหลายคนที่เขาเอาเพลงนี้มาร้องเนี่ยแต่ว่าน้องร้อง
ครับ
เอาไปความรู้สึกผมส่วนตัวนะ ผมว่า น้องต้นข้าวร้องได้ได้ดีกว่า
อืม
น้ำเสียงน้ำเสียงเขาเนี่ย จริงๆน้ำเสียงร่องเสียงเนี่ยโอ้โหทำขวัญนาคจะจะเพราะมากเลยร่องเสียงเนี้ย
ครับ
นะไปฝึกให้จบให้จบเพลงแล้วก็มาร้องให้ พ่อแม่ฟังนะโอ้โหจะบันเทิงได้ขนาดขนาดมากมาก นะและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการพักผ่อน
ครับ
เพราะเพราะเพราะว่า ตอนนี้ก็ยังโอเคยังบางแค่เด็กสิบสองสิบสามเนี่ยยังแข็งแรงอยู่แต่ว่า
ครับ
พอนานไปเราได้ได้ข่าวว่าเดือนตุลานี่งานหนักนี่
อืมงานเข้าเยอะเลย
งานเต็มทั้งเดือนเนี่ยจะไม่มีเวลานะทั้งเรียนทั้งเรียนทั้งพัก
โอ้โห
ทั้งร้องเพลงทั้งอะไรต่างๆแล้วก็เรียนมัธยมเนี่ยการบ้านมันเยอะ
ครับ
เนี่ยเราเราก็รู้อยู่ใช่ไหมแล้วมันไม่มีเวลาเนี่ยเวลาพักมันจะน้อย
ครับ ครับ
พอเวลาพักผ่อนน้อยชั่วโมงนอนน้อยเนี่ยมันก็จะไม่สบายอีก และเสียงมันจะหาย
อืม ครับ
เนี่ยพยายามกินน้ำอุ่นอย่าไปกินน้ำเย็น กินน้ำอุ่นให้เป็นนิสัยนะ
ครับ
ถ้าเกิดฟังน้องข้าฟังฟังอยู่นะ กินน้ำอุ่นกินน้ำอุณหภูมิห้องให้เป็นนิสัย
อืม ครับผม
น้ำเย็นในหนึ่งห้ามกินเด็ดขาดเลยนักร้องเนี่ย เสียงมันจะหาย
อืม เสียงจะหายใช่ไหม
นะเราก็คงฝากไว้ตรงนี้นะ
ครับผมก็เอานะครับท่านผู้ชมที่ ชม ในช่องอยู่นะครับมีความเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับอ่ะก็สำหรับ อี พี ที่สามนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะไว้เจอกันใน อี พี ต่อไปครับ อ่ะดังนั้นเราขอลงคลิปก่อนเนาะลงคลิปก่อนนะครับแล้วก็ไว้เจอกัน
ครับครับครับ
อี พี ต่อไปอยากให้เล่าเรื่องอะไรก็ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปครับอ่ะ
ไว้เจอกัน
เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ